สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่โค้ชวังนะครับพอใจแข้งช้างศึกยู ยี่สิบสาม ปีสร้างเกมรุกได้ต่อเนื่องเกมชนะมองโกเลีย หกศูนย์ ขาดมันมาขี่เซลวดเห็นโชว์ฟอร์มดีที่สุดตั้งแต่เมืองมาเลยครับพี่น้องสุดยอดดีครับธวัชชัยดำรงอองตระกูลนะครับหัวหน้าโค้ชผู้สอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกนัดแรกที่พาทีมเอาชนะมองโกเลียไป หก ประตูต่อศูนย์โดยโค้ชวังเปิดเผยหลังจบเกมว่าโอเค เราได้ทำตามเป้าที่วางเอาไว้คือการเก็บสามแต้มสำหรับเกมแรกด้วยวันนี้น้องๆก็สร้างสรรค์เกมรุกได้เยอะแต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่จะต้องปรับปรุงนั่นก็คือการใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย แต่ก็ชื่นชมน้องๆที่สร้างเกมรุกได้ต่อเนื่องและกดดันคู่ต่อสู้ได้มาก การได้ประตูเร็วมีส่วนเรื่องของการเล่นอยู่แล้วนะครับทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมีพื้นที่ เล่นในหลายพื้นที่ในการเข้าโจมตีพยายามให้เขามองไปข้างหน้ามีสมาธิ ทุกช่วงเวลาเราประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ทำให้เขาอยู่ในสมาธิมากที่สุดน้องๆก็ทำได้ดีการสื่อสารการสั่งเกมก็ช่วยเหลือกัน การส่งอิลคาร์ดลงตัวจริง และยิงประตูได้เขามีความเร็วความสามารถความแข็งแกร่งแต่เขาต้องปรับอีกเยอะแต่ถ้าว่าวันนี้ก็ถือว่าเขาสอบผ่านในระดับหนึ่ง แต่เกมต่อๆไปต้องปรับเทคนิคให้เขาอีกเยอะตอนนี้สร้างความมั่นใจให้กับเขาได้เยอะเลยที่ลงเล่นเกมแรกและทำประตูได้ทุกเกมเป็นของจริงอยู่ที่การหาจังหวะอย่างเลบานอนก็สามารถเก็บสามแต้มได้เขาเจอแน่นอนเราต้องทำการบ้านการยืนหลังสามเราจะทำอย่างไร ก็เป็นเรื่องของทักษะส่วนตัวของนักเตะที่มีความแข็งแรงและทักษะส่วนตัวที่ดีเราก็อยากได้สามแต้มแต่ก็ไม่ลืมที่จะปกป้อง ลูกโต้กลับของพวกเขาอีกด้วย ความรู้สึกแฟนมองโกเลียครับโดนทีมชาติไทยอัดยับครึ่งโหลประเดิมนัดแรกเอเชีย มุนอีปีอุยปุยบัด ควันหลงนะครับหลังจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปี ภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลโชว์ความสุดโหดไล่ถล่มยับเอาชนะทีมชาติมองโกเลียไป หกศูนย์ ประเดิมนัดแรกการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบ คัดเลือกกลุ่ม F มาดูความรู้สึกแฟนบอลมองโกเลียกันหน่อยโดนทีมชาติไทยอัดยับครึ่งโหลประเดิมนัดแรกเอเชียมุนอีปีอุยปุยบัด คอมเมนต์ที่หนึ่ง ทีมเรายังขาดประสบการณ์ คอมเมนต์ต่อไป สกอร์ หกศูนย์ มันหนักหนาแต่ผู้เล่นของเราอย่าได้ท้อใจ คอมเมนต์ต่อไป ทีมชาติไทยเล่นเร็วกันจริงๆเราจำเป็นต้องซ้อมให้มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเรายังขาดเกมรุกที่แข็งแกร่งหวังว่าอนาคตจะดีขึ้นนะ คอมเมนต์ต่อไปผู้รักษาประตูของเรารับภาระหนักมากต้องชื่นชมในความพยายาม คอมเมนต์ต่อไปนี่คือเกมที่ไทยให้บทเรียนสำหรับเรา คอมเมนต์ต่อมาทีมชาติไทยพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งของเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปผู้เล่นดาวรุ่งของเราจะต้องเรียนรู้มาจากเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาแม้จะแพ้หลายประตูแต่เราห้ามถอยอย่างเด็ดขาด คอมเมนต์ต่อไปแฟนบอลของเรายังคงศรัทธาในทีม คอมเมนต์ต่อมาเรามีความผิดพลาดในเกมรับเยอะ คอมเมนต์ต่อไปนักเตะทีมชาติไทยมีทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเป้าหมายของเราคือทำให้ดีกว่าเดิมในเกมถัดไป คอมเมนต์ต่อไปเส้นทางของเรายังอีกยาวไกลเราจะเดินหน้าต่อไป และคอมเมนต์สุดท้าย แม้จะแพ้เราก็ยังคงเชียร์กันต่อไปด้วยความภาคภูมิใจในตัวผู้คุณนะ เรามาดูโผตัวจริงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติฟิจิกันหน่อยนะครับซึ่งเป็นทีมชาติชุดใหญ่นะครับในศึกคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ความเคลื่อนไหวก่อนเกมนะครับมาซาดะอิจิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ล่าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ สองพันห้า ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ากันยายนนี้ โดย จะลงสนามที่สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี สี่ทีมเข้าร่วมฟาดการแข่งขันนะครับก็มีไทยเจ้าภาพอิรักฟิจิและฮ่องกงโดยทีมชาติไทยของเรามีคิวลงสนามพบกับทีมชาติฟิจิในวันที่สี่กันยายนนี้ตามเวลาสองทุ่มตรง เปิดโผนะครับสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยคาดมาซาดะอิอิส่งดวลทีมชาติฟิจิ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมกองหลังสุพนันท์บุรีรัตน์ สุพันธ์ทองสงสลิงคารพรหมสุภะ นิโคลัสมิโคสัน กองกลางทิตพันธ์พุ่นจันทร์พิรณฉ่ำรัศมีเจริญศักดิ์วงกรชนะทิพย์สงศิลป์สุภโชคสารชาติ ก็น่าสุภชัยใจเด็ดนะครับ ห้ามลืมนะครับวันนี้สองทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ บี จี Sport True Vision Now นะครับ อิชิอิเปิดสาเหตุไม่เอาเควินดีโรมรัมติดทีมชาติลุยศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า กำลังไว้กองเกม มาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ล่าแชมป์ฟุตบอลคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันนี้ที่สนามกลีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี สี่ทีมที่เข้าร่วมฟาดแข่งประกอบไปด้วยไทยเจ้าภาพอิรักฟิจิและฮ่องกงโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวลงสนามพบกับทีมชาติฟิจิในวันที่สี่กันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ บี จี Sport และ True Vision Now มาซาดะอิชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับเปิดใจเปิดสาเหตุไม่เลือกเควินคีรมลำแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนติดทีมชาติลุยศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ โดยให้เหตุผลนะครับว่ารายชื่อของทีมชุดนี้ไม่ได้ประเมินใครรายเดียวเป็นพิเศษ จำเป็นต้องประเมินโดยรวมบางทีบางคนอยู่ในสโมสรผลงานก็ไม่ดีนัก ต้องมาดูการทำงานในระดับทีมชาติจะทำได้หรือไม่จะต้องมาดูกันอีกครั้งและดูการซ้อมด้วยโดยเฉพาะในลีกมาเลไม่สามารถคาดการณ์อนาคตได้ ลีกมาเลเซียมีความเข้มข้นแค่ไหนผลงานเป็นอย่างไรมีการบาดเจ็บหรือไม่เรื่องนี้จำเป็นต้องมีการคุยกันสักหน่อยซึ่งเควินเพิ่งจะย้ายไป โดยอิชิอิมองว่าลีกมาเลเซียมีความเข้มข้นไม่เท่ากับลีกไทยและเควินเพิ่งจะย้ายไปด้วยยังไม่สามารถประเมินได้จึงเป็นสาเหตุที่ไม่มีชื่อของเควินดีลมลำกับทีมชาติไทยในครั้งนี้นะฮะ อันดับโลกเปลี่ยนทันทีเปิดแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยผลลัพธ์คิงคัพ สองพันห้า เตรียมเปิดฉากดวลฟิจิ อันดับโลกเปลี่ยนทันทีนะครับเปิดแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยผลลัพธ์คิงคัพ สองพันห้า เตรียมเปิดฉากดวลฟิจิ บวกสิบแต้มพุ่งขึ้นท็อปหนึ่งร้อยโลก ความเคลื่อนไหวก่อนเกมมาซาดะอิชิอินะครับหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราลงเล่นในศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่จะพบกับ ฟิจิในวันนี้ที่สนามกีบบัวจังหวัดกาญจนบุรี โดยทัพช้างศึกนะครับลงเล่นในค่ำคืนวันนี้ตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรง เปิดอันดับโลกผลลัพธ์คิงคัพ สองพันยี่สิบห้า หากทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิ คว้าชัยชนะสองนัดรวด ถ้าหากชนะทีมชาติฟิจิในรอบรองชนะเลิศแต้มโลกบวก สามจุดสามห้า ถ้านัดที่สองนัดชิงชนะทีมชาติอิรักคาดว่าจะเจออิรักในรอบชิงแต้มโลกจะบวกถึงบวก หกจุดหกห้า ผลคะแนนรวมจะบวก สิบ คะแนนรวมสะสมของทัพช้างศึกนั่นจะทำให้ขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองจุดศูนย์เจ็ด คะแนนมีโอกาสสูงที่จะเบียดกัวเตมาลาขึ้นท็อปหนึ่งร้อยของโลกซึ่งกัวเตมาลามีคิวพบกับเอลซัลวาดอร์ทีมอันดับท็อปแปดสิบเจ็ดของโลกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ วันนี้นะครับอย่าลืมวันที่สี่กันยายนนะครับสองทุ่มตรงนะครับเปิดไปเลยไทยรัฐทีวี บี จี Sport และ True Vision Now นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สี่กันยายนนะครับ